สวัสดีครับ พบกับช่อง MaNeko Hobby กันอีกครั้งนะฮะ ในวันนี้นะครับผมจะมาแกะกล่อง MG RX เจ็ดแปด ซี เอ Canvas Gundam นะครับ ตัวนี้นะครับกล่องซีๆจะเป็นงานของ P Bandai นะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ เมื่อเป็น P Bandai ก็จะเป็นสีพิเศษนะครับ ซึ่ง RX เจ็ดแปด ตัวนี้นะครับจะเป็นของท่านชานะครับ สีแดงแรง สาม เท่านั่นเองนะครับ โดยพื้นฐานตัวนี้นะครับก็คือ RX เจ็ดแปด Gundam เวอร์ชันสาม ของ Master Grade ครับ เรามาดูรายละเอียด box art กันก่อนนะฮะ มุมซ้ายด้านล่างตรงนี้นะครับเขียนไว้ว่า Bandai สองพันสิบเจ็ด Made in Japan นะครับ คือตัวนี้เนี่ยผลิตตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเพิ่งเอามารีขายใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับในปี สองพันยี่สิบ นี้นะฮะ ด้านขวาตรงนี้ก็ตีตา Bandai นะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับก็เขียนว่า RX เจ็ดแปด ซี เอ Canvas Gundam นะครับ Neo Zeon Canvas Used Mobile Suit นะครับเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ นะครับ MG นะฮะ ด้านข้างกล่องด้านนี้นะครับก็จะมีเขียนรายละเอียดเกี่ยวกับวัสดุที่ใช้นะครับ ก็อย่างเช่นมี พี เอส เอ บี เอส พี อี พี พี แล้วก็ไม่ควรให้เด็กที่ต่ำกว่า สาม ขวบเล่นนะครับ เพราะว่าอาจจะกินชิ้นส่วนพลาสติกเข้าไปได้นะครับ Master Grade นะครับจะอยู่ที่เรทอายุประมาณ สิบห้า ปีขึ้นไปนะครับ ส่วนมุมด้านบนของกล่องก็เหมือนกับด้านล่างนะครับ อีกด้านหนึ่งของกล่องนะครับก็จะเขียนโลโก้เดิมว่า RX เจ็ดแปด ซี เอ Canvas Gundam นะครับ ส่วนด้านซ้ายตรงนี้นะครับจะบอกที่มาที่ไปของ RX เจ็ดแปด สีแดงแรง สาม เท่าของท่านชานะครับว่ามันอยู่ในซีรีส์ของเกม Giren no Yabou ครับ เกมอันนี้นะครับมันจะเป็นเกมวางแผนการรบแบบว่าค่อนข้างที่จะยากครับ เป็นเกมภาษาล้วนด้วยนะครับ มันจะไม่เหมือนกับพวก เอส ดี Gundam นะครับ หน้าปกเกมก็จะประมาณนี้นี่ครับ อันนี้นะ อันนี้จะเป็นของภาค พี เอส พี นะครับ คือภาคมันค่อนข้างจะเยอะมากครับ ภาคแรกสุดถ้าผมจำไม่ผิด น่าจะสมัย เพย์ วัน นะครับ ซึ่งผมเองก็เคยเล่นอยู่นะครับ มันค่อนข้างจะยากมากครับ ต้องมีหนังสือบทสรุปแปลคำศัพท์ด้วยนะฮะ เพราะว่ารู้สึกเกมนี้เนี่ย มันจะไม่ออกเป็นภาษาอังกฤษ โอเคครับ เดี๋ยวผมเปิดกล่องแล้วดูแผง runner พร้อมกันเลยนะฮะ ถัดมานะครับเรามาดูรายละเอียดของแผง runner กันนะครับ แผงแรกนี้นะครับแผง A นะครับก็จะเป็นของ Core Fighter หรือตัวยานนะครับ ส่วนการแยกสีก็ทำออกมาได้ดีนะครับ ก็จะมี clear ใสตรงนี้นะครับ แล้วก็สีเลือดหมู แดงเลือดหมูนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นออกแดงส้มๆอ่อนๆตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างเหมือนเป็นพวกเครื่องยนต์ก็จะออกเป็นสีออกเทาดำตรงนี้นะครับ แผงถัดมานะครับ อันนี้จะเป็นแผง E นะฮะโทนสีก็จะมีอันด้านบนนี้ก่อนนะครับ ก็จะเป็นออกน้ำตาลชมพูนิดนึงนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับที่เป็นโล่นะฮะก็ออกเป็นสีแดงเลือดหมูนะครับ ฝ่าเท้าแล้วก็ช่วงเอวของมันนะฮะตรงนี้นะครับเป็นแดงเลือดหมูนะครับ ส่วนอันด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นออกแดงส้มๆนิดนึงนะฮะตรงนี้นะครับ ส่วน ตรงนี้นะครับที่เป็นช่วงอกของ RX78 แล้วก็ตาสหพันธ์นะครับ ก็จะออกเป็นสีออกดำน้ำตาลนะฮะ ถัดมานะครับ เอช หนึ่ง นะฮะโทนสีจะออกเป็นน้ำตาลแดงนะครับ ดูจากทรงแล้วก็จะเป็น ด้ามปืนนะครับ แล้วก็ช่วงของโครงในนะครับ อย่างเช่นตรงน่องตรงนี้นะฮะ ถัดมานะครับก็จะเป็น เอช สอง นะฮะก็เหมือนกับ เอช หนึ่ง นั่นเองนะครับ ตรงนี้ ถัดมาอันนี้นะครับแผง จี หนึ่ง นะฮะอันนี้ก็จะออกโทนสีแดงส้มนะครับ ก็จะเป็นช่วงของหน้าแข้งหัวไหล่อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็บีมซาเบตตรงนี้นะครับ ถัดมาอันนี้ จี สอง นะครับ ก็จะเช่นเดียวกับ จี หนึ่ง เมื่อกี้นี้นะครับ ถัดมานะครับ อันนี้แผง B นะครับ โทนสีก็จะออกเป็นแดงเลือดหมูนะครับ แล้วก็ดูจากทรงแล้วก็น่าจะเป็นช่วงตาม body ช่วงอกนะครับ ช่วงตัวนะฮะ ถัดมานะครับแผง L นะครับ ก็จะออกเป็นโทนสีเทาเข้มนะฮะ ก็จะเป็นช่วงของ backpack นะครับ แล้วก็ตรงที่ติดกับมือนะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นของช่วงโครงในนะครับ แล้วก็คอนะฮะ อันนี้นะครับแผง C นะครับจะเป็น clear ใสนะครับ ก็จะเป็นช่วงของเบ้าตาแล้วก็ตรงคอนะฮะ แผงถัดมานะครับ เอฟ หนึ่ง นะฮะ ก็จะออกเป็นแดงชมพูนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นช่วงของตามจุดต่างๆ body ภายนอกนะฮะ ถัดมานะครับ อันนี้เป็น เอฟ สอง นะครับ ก็จะเป็นช่วงของ body ด้านนอกเช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็ถัดมาครับก็จะเป็น เอฟ สอง อีกแบบหนึ่งนะ อันนี้จะเป็นสีแบบน้ำตาลดำเลยนะฮะ นี่ครับมาอีกสองแผงนะฮะ ถัดมาอันนี้นะครับแผง เจ หนึ่ง นะฮะ ก็จะเป็นสีเทานะครับ ก็น่าจะเป็น part เกี่ยวกับพวกตามโครงในของหุ่นนะครับ และก็ถัดมา เจ สอง ครับ ก็เช่นเดียวกับ เจ หนึ่ง นะฮะ เหมือนกันนะครับ แผงถัดมานะครับ แผง D นะครับ อันนี้ออกเป็นโทนสีแดงส้มนะครับ ก็จะมีโล่ บีมซาเบต บาซูก้านะครับ แล้วก็นักบินตรงนี้นะครับ ถัดมาอันนี้นะครับ แผง K นะครับ ก็จะเกี่ยวกับพวกอาวุธนะครับ โทนสีก็จะออกเป็นเทาดำนะครับ ค่อนข้างจะเข้มนะฮะ อันนี้ ถัดมานะฮะ อันนี้แผง I นะครับ ก็จะเป็นช่วงของโครงในนะฮะ แล้วก็โทนสีจะออกเป็นสีเทานะครับ ถัดมาอันนี้นะครับจะเป็นแผง เอ็ม พี หนึ่ง นะครับ ก็คือนิ้วมือนะครับ สามารถขยับตามข้อนิ้วได้นะฮะ ถัดมานะครับแผง พี ซี สองศูนย์สอง นะครับ ก็คือลูกยางที่ติดตามจอยนะครับผม และแผงสุดท้ายนะครับ แผง ซี เอ นะครับ ก็คือโล่ของท่านชานะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากแผง E นี่นะครับ ของแผง E ตรงนี้เนี่ยจะเป็นของอามูโร่นะฮะ ก็คือจะมีช่องให้ติดดาวสหพันธ์ตรงนี้นะครับ แต่ของท่านชาเนี่ย ไม่มีครับ นี่นะฮะ ส่วนอันนี้นะครับ decal หรือสติกเกอร์นะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นของ RX78-2 ของ AmuroRay นะฮะ แต่ก็จะมีอีกใบหนึ่งนะครับของชุดนี้นะครับนี่ฮะ RX78 ซี เอ ของท่านชานี่ฮะ อันนี้จะเป็น decal แบบน้ำครับ แล้วก็คู่มือนะครับ อันนี้นะครับ MG RX78-2 เวอร์ชันสามนะครับ ซึ่งก็คือเหมือนกับตัวปกติที่วางขายเลยนะฮะ รายละเอียดเหมือนกันหมดเลยนะครับ ประกอบเหมือนกันหมดทุกอย่างนะฮะ นี่ครับ เหลืออีกหนึ่งใบนะครับ ซึ่งใบนี้ต้องบอกว่าสำคัญมากนะฮะ ก่อนประกอบเราจะต้องดูใบนี้นะฮะ จะไปดูคู่มือเล่มนี้อย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับ ใบนี้นะครับจะบอกรายละเอียดว่า part ไหนที่เราจะไม่ได้ใช้กับอันนี้นะครับ แล้วก็ part ไหนที่เราจะต้องใช้นะครับ เพราะว่า part พวกงานย้อมสีเนี่ยมันจะเยอะมากกว่าตัวปกติครับ ซึ่งในใบนี้เขาก็จะกากบาทไว้เลยว่า part ไหนที่จะไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็ part ไหนที่อยู่ในวงทึบก็คือจะไม่ได้ใช้เช่นเดียวกันครับ ปัจจุบันนะฮะ ทาง Bandai ก็จะมีซับภาษาอังกฤษให้เรานะฮะก็จะได้อ่านง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ด้านหลังอันนี้นะครับก็คือที่ใช้ของ decal น้ำนะครับ ว่าติดตรงไหนบ้างนี่ครับ แผง runner ทั้งหมดนะครับก็จะมีประมาณ ยี่สิบสอง แผงนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะฮะก็คิดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ สอง วันหรือ สอง สัปดาห์นะฮะในการประกอบนะครับเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยอายุเยอะแล้วฮะนั่งนานไม่อยากนั่งนานนะฮะเมื่อยด้วยครับอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ค่อยๆประกอบไปนะครับผมส่วนคลิปนี้นะครับก็ขอตัดจบลงเพียงเท่านี้นะฮะหากข้อมูลผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรไปก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับสามารถพูดคุยแนะนำกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยครับผมส่วนคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย